วงในแฉอีก เพื่อนสนิทจินส่ายหัว ขอย้ายมาฝั่งหนิงปณิตา หลังเห็นพฤติกรรม หลังจากระหองระแหงมานานทางด้านหนิงปณิตาได้เปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงกรณีสามีจินจรินควงสาวกลางสนามบิน ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนใกล้ตัวของหนิงปณิตาเอง รวมถึงทางด้านหนิงได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามี พร้อมเตรียมฟ้องสาวมือที่3ด้วย ซึ่งทางเพื่อนๆของหนิงได้ unfollow อินสตาแกรมของจินจริน ที่ตอนนี้พบว่ามีทั้งเมพิชชนาธ อั้มพัชราภาและกระแตศุภักษร ซึ่งก่อนหน้านี้วงในก็เมาท์มอยออกมาว่า สาเหตุที่ unfollow IG จินเพราะเรื่องของหนิง พวกเขารู้ว่าหนิงเสียใจกับเรื่องนี้มาก ล่าสุดทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เปิดเผยว่า ตอนนี้นอกจากทางด้านเพื่อนๆแม่หนิงที่เอื่อมระอาแล้ว ฝั่งของทางด้านเพื่อนพี่จินเขาก็ไม่เอาพี่จินแล้วนะ ทุกคนคือเลือกข้างพี่หนิงกันหมดแล้ว โดยเฉพาะคนสนิทอย่างประธานเฟอร์รารี่ก็ย้ายมาอยู่ข้างพี่หนิงแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าทำไม่ถูกการที่เกิดเรื่องแบบนี้ แต่ไม่มาเคลียร์ตีเนียนไป พี่ๆเพื่อนๆเขาก็ยิ่งไม่พอใจกันเข้าไปใหญ่ มันคาราคาซัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ